สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้มานำเสนอล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับล้อตัวนี้กระแสกำลังมาเลยนะครับมีลูกค้าถามมาหลายคน นะครับประมาณ 3-4 เจ้านะครับลูกค้าท่านใดมาก่อนก็มาเอาไปนะครับล้อตัวนี้เบิกใหม่นี่หลายหมื่นบาทนะครับต้องมีแต่เลข 4 แน่นอนนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของเวอร์ตินี่ผม turn มาเองนะครับกับลูกค้าที่ใส่รถเอาผ่านมาผมจำได้เลยวันนี้ผมมาส่งต่อให้ นะครับตอนแรกที่จะ turn ลูกค้าก็ยังลังเลว่าจะ turn ดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วก็ turn ไว้ นะครับรถตัวนี้นะครับเป็นลูกค้าของดาราช่องหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนล้อนะครับที่ร้านเราแล้วก็ turn ออกมานะครับเป็นลูกค้าผมเองนะครับล้อตัวนี้นะครับให้ดูหน้าตาก่อนเลยนะครับเบอร์ตินี่นะเขียนไว้เลยนะครับถ้าเบิกใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 40,000 บาทได้ยังไม่รวมยาง นะครับผมมาส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้องานเหมือนนาย่านะครับเป็นล้อ made in ไต้หวัน นะครับ made in ไต้หวันนะเป็นล้อนะครับตัวนี้สเปคล้อนะครับเป็นล้อขอบ 19 นะครับถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ นี่ที่ก้านตรงนี้มีนะครับขอบ 19 นะครับกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับสวยงามนะครับล้อตัวนี้ นะครับลูกค้าท่านใดต้องการนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับกับรถ5รูมาตรฐาน Accord Camry ใส่ได้เอาผ่าน Vellfire Sienna Juke นะครับพวกรถตัวใหญ่ๆนะครับใส่ได้หมดนะครับของเก่ารับ turn ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ